อันนี้เป็นการต่อ รีเลย์สำหรับรีเซ็ตเกจน้ำมันของ CRV G สี่ นะครับผม ผมก็จะใช้รีเลย์โอมรอน อันนี้จะลอง เป็นการทดสอบวงจรดูก่อน เป็นการต่อคร่าวๆ คือรถติดแก๊สเนี่ยเวลาถ้าใช้เฉพาะแก๊สบางรุ่น อาจจะต้อง มีตัวหลอกเกจหรือว่าตัวรีเซ็ตเกจน้ำมันที่ทุกครั้งนะครับ อันนี้จะ ใช้งบลองใช้งบประมาณที่ ถูกลงหน่อย แบบไม่ใช่รีเลย์เฉพาะทางแต่ก็ใช้ได้ ลองลองมาใช้ดูนะครับผม สายนี่ส่วนสายนี่ก็จะมี สายสีขาวนี่จะเป็น เส้นไฟไปที่ ระดับ นี่นะครับ ก็มาต่อ ต่อเป็นที่รีเลย์ ด้าน เอ็น โอ ไว้นะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นไฟ สิบสอง โวลต์ของไฟปั๊มติ๊ก อันนี้เป็นไฟกราว อันนี้เป็นการต่อคร่าวๆนะครับ เผื่อ ลองทดสอบดูก่อนว่าใช้งานได้หรือเปล่า ส่วนรีเลย์นี่จะตั้งประมาณ ก็ใช้รีเลย์โอมรอนนะครับ ลองลองใช้งานดู เดี๋ยวนะครับ แล้วเดี๋ยวเรา ไปลองดูว่าการทำงาน มันจะรีเซ็ตทุกๆครั้งที่เราสตาร์ท รถใช้แก๊สทั่วไปบางครั้งถ้าเกจเกจไม่ตรงก็อาจจะต้องใช้วิธีนี้นะครับผม ซึ่งรีเลย์เฉพาะทางจริงๆก็ ราคาค่อนข้างสูง ลองใช้ตัวรีเลย์ตัวนี้ สั่งงานดูว่าจะใช้แทนกันได้ไหมนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ เดี๋ยวไปไปลองสตาร์ทกันดู
I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my
ก็มาถึงขั้นตอน อันนี้เพิ่งติดแก๊สใหม่นะครับ เดี๋ยวลองดูทดสอบตัวรีเลย์ที่ ต้นคลิปเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับ อันนี้เดี๋ยวลองสตาร์ท นะครับ ก็ on กุญแจปกติแล้วก็สตาร์ท นี่นะครับ ส่วนการสตาร์ททุกๆครั้งก็จะมีการรีเซ็ตของเกจน้ำมัน ซึ่ง ถ้ารถติดแก๊ส ของบางรุ่นอาจจะต้องใช้วิธีนี้นะครับผม เพื่อให้ได้ระดับน้ำมัน ระดับน้ำมัน ล่าสุด นะครับ เดี๋ยวรอดูตอนนี้ก็รีเลย์น่าจะเริ่มทำงาน เข้าวงจรแล้วเพราะผมหน่วงไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ วิ แต่โดยทั่วไปก็มันจะกระพริบประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ ครั้งเนี่ยครับถ้าจำไม่ผิด เนี่ยนะครับ ระดับก็ขึ้นมาแล้ว ระดับมาขึ้นมาที่ ตำแหน่งล่าสุดของถังน้ำมัน ส่วนการเข้าแก๊สก็ ผมตั้งไว้ให้เบิ้ลประมาณ หนึ่งพันหกร้อย รอบ ก็เข้าแก๊สแล้ว ระดับน้ำมันก็อยู่ที่เดิมนะครับผม โอเค ขอบคุณมากครับผม